มันนี่เอาเบ็ดมาสองหลังนะครับ ปลารวมนะครับ นี่ถุงเดียวพอกระแป้งกระป๋องกระแป้งกระว่ากันไป <laughs> แต่ผมใส่ถุงบ่ได้เอามานะครับ ถุง พอจากสองปันพอ สองปันพอเดี๋ยวไปผสมน้ำกันใส่น้ำแป๊บนึงครับ น้ำอยู่ในสายละ ใส่น้ำแล้วเราก็สิมาขยำให้มันเหนียวนะครับ มันกาวเลย ไปโยนกันเลย เมื่อหนึ่งตาย ถือกล้องนะครับไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ โยนไปนู่นเลย มาแล้วมาแล้วเรียบร้อยครับพ้นเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึงนะเรียบร้อยนะ เรียบร้อยครับผม ปลาดุกใหญ่ <laughs> หวานเจี๊ยบ อย่างนี้คือจังสิติดนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วเพื่อนๆมาแล้วมาแล้ว มาอีกตัวแล้วนะครับ เพื่อน ปลานิลครับตัวนี้ นิลนะ โอ้โหติดแล้วเพื่อนติดแล้วติดแล้วติดแล้วครับ ดึงแห้งเลยตัวนี้ แห้งปันไดวะ คือต้องดึงเศร้าดึงวะ เบิ่งครับปลายังมันก็เศร้าดึงไว้แค่ ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ยขากล่องบ่ได้มานี่ลำบากครับวะ โอ้โห โอ้ ดุกใหญ่ครับ โอ้ ใหญ่กว่าตัวแรกอีกครับ นี่ โอ้ ติดสองอันเลย ตะขอ ดุกใหญ่ครับ นี่ ดิ้นแฮงหลาย ขาดหมดนะครับ ได้เจิมถุงปลาใหม่นะครับผม นี่ 20 บาท ถุงใส่ปลาอันเก่าเฮาหายนะครับ บ่รู้ไปเฮ็ดเสียไสนะ หรือผู้ใดมาเอาของข่อยไป เอามาคืนให้เด้อนะ หมานต่อไป